น้องเบล
จะมี
แม่เพิ่งกลับจากวัดนะคะลูก ไปทำบุญมา แม่บุญมาฝากนะคะลูก
อุ้มฝากเหรอ
เอาบุญมาฝากลูกนะคะ ไม่ให้เจ็บไม่ป่วย
จ๋าจุ
ไม่ให้เจ็บไม่ป่วยนะคะลูก นะ ให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องไปหาหมอให้แม่เสียตังค์นะลูกนะ จ้า
เกือบดีแล้วนะ
<laughs> แม่บุญมาฝากลูกกับพี่นุ่นเนาะพี่นุ่นไปไหนนะวิ่งหนีแม่ไปไหนแม่จะอุ้มพี่นุ่นด้วย แม่บุญมาฝากนะคะโอ้โหนอนสบายเลยเหรอคะวันนี้
จะไปเลย
อุ้ยหนูตัวหนักกว่าพี่นุ่น10 เท่าแล้วมั้งแม่ว่าเนี่ย อ๋อจะกินคาปูชิโน่เหรอคะลูก
ไปกินโน่เลย
นี่ไงอาบูชิโนราโบเรกเบงเรโกนี่ไปทำบุญปุ๊บได้ของกินมาเยอะแยะหมดเลยเนี่ยอันนี้ซื้อเขาแล้ว
จะเขา
คาปูชิโน่เนี่ย
ไปกินโน่เลย เขาดูสักจบได้ไหม
ไม่ได้ลูกแล้วก็อันนี้ก็คือตะโก้ลูก
ตะโก้
ตะโก้เพียกเขาบอกอร่อยตะโก้เพียกอร่อยมากเฮ้ยน้องเบล
จะมี
น่ารักที่สุดเลยแม่บุญมาฝากนะน้องนุ่นมาหาแม่แล้วแม่จะอุ้มน้องนุ่นพี่นุ่นด้วย ทำตัวน่ารักนะคะแต่จริงๆน่ารักมากไม่รู้โอ้ยพุงโตนี่เนื้อแน่นตับเลยเนี่ยขาไอเนี่ยสะโพกเนี่ย
น่ารัก จะปุ๊กอะ
สะโพกนี่แน่นตับเลยนะย่างนี่อร่อยนะ
ย่างนี่ อร่อยนะ
เดี๋ยวแม่ใจเย็น
กระด้างกินนะอร่อยเลยเนี่ยนะ
จวนนี้อร่อยอะ
น้องนุ่นมาหาแม่ก่อน น้องนุ่น นุ่นจ๋า นุ่นแม่เอาบุญมาฝากลูกนะ
ฝากใครอะ
ฝากน้องนุ่นด้วย มาน้องนุ่นมา
กินได้ไหมบุญเนี่ย
ไอ้นี่มันก็เกาะแม่ไปไม่ได้เลยเล็บมันยาว
หนูเป็นลูกเอหนูเป็นลูกลิงเลย
ให้บุญมาฝากด้วยนี่แล้วก็มีเหนียวไก่แล้วก็ไปเอาเหนียวไก่มาเนี่ย
เหนียวไก่เลยอะ
เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าข้าวเหนียวไก่อร่อยข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ สี่แยก พระตาพระเขาหายนั่นน่ะ ออกวัดได้ก็ไปหาของกินเลยแม่เนี่ยเหนียวไก่อร่อยไก่คลุกงา
เหนียวไก่
นะคะขีดละ18 บาท
กี่จิบปาก
ซื้อไก่มา50 บาทเอาข้าวเหนียว10 บาทพออย่ากินแป้งเยอะอ้วน <laughs> จ้ะ
ไม่น่าทันแล้วนะแม่
<laughs> น้องเบล
จะมี
<laughs> ไปนอนนะคะลูกเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันคะ สวัสดีปีใหม่ FC กันเนาะตอนเย็นนะลูกนะถ้าแต่งชุดสวยๆ <laughs> แต่งชุดสวยๆสรงน้ำพระให้ FC เนาะ
ดูหน้าหนูด้วยหน้าหนูพร้อมหรือเปล่า
<laughs> นั่นหนูตอนนี้ยังไม่พร้อมหนูไปนอนก่อนนะคะคนเก่ง
หนูไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นแหละ
พุงหนูนี่ใสแม้วเลยนะลูก
เจมิว
<laughs> หุย หอมเหนียวไก่ว่าหอมหนูก็เหมือนหอมเหนียวไก่นะคะกลิ่นมันตรงตะมุกแม่เหนียวไก่ พี่นุ่นมาให้แม่อุ้มพี่นุ่นมาอึ๊บ <laughs> พี่นุ่นมาหาแม่ก่อน
นู่นไปเลยเปลี่ยนกันสลับตัวกัน
โอ้วาย <laughs> พี่นุ่นจ๋าโอ้น้องหิวน้ำโอ้นอนตั้งนานเพิ่งหิวน้ำเนาะ พี่นุ่นแม่บุญมาฝากนะลูกนะคนเก่งของแม่
บุญกินได้ไหมมี่
คุณกินได้สิลูกบุญก็ทำให้เรามีความสุขนะลูกนะทำให้เรา มีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้เราเจ็บเราจนนะเราให้สุขภาพแข็งแรงกันเนาะ แม่ก็ให้น้องนุ่นสุขภาพแข็งแรงนะน้องนุ่นไม่ค่อยกินอะไรเลยเนี่ย ตัวเบากว่าน้องโบยนะลูก โบมันกินดุนะ
เดี๋ยว ไว้หุ่น
มันนอนหิวน้ำแม่ไม่มามันก็คงไม่ได้กินนักน้ำวันเนี้ยนะ
หนูไว้หุ่นหนูกำลังเป็นสาวสวย
ชาเลนเดอร์เหรอคะลูก
เรนเจอร์
ไปเลยนอนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะสรงน้ำพระการแต่งชุดสวยงาม ตามประเพณีสงกรานต์นะคะลูก อีแม่ก็จะจูงนุ่งโจง
จงกระเบน จงอาง
<laughs> นุ่งโจงลูกโจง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 ตุงโจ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 ง
แม่อยากเขย่ายุ่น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 ง่วงนอน